พาไปเที่ยวกันแล้วว่า รอบนี้ไปอุบล ขึ้นเครื่องจากสุราษฎร์แล้วก็ไปลงดอนเมือง ต่อจากดอนเมืองแล้วก็ไปอุบล ก็เดินทางทั้งวันและทั้งเปลี่ยนเครื่องทั้งท่าเครื่องรอเวลาเลย ไปถึงอุบลก็เข้าพักที่โรงแรม เซ็นทาราอุบล อยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลบรรยากาศดีพอเนอที่พักเขาก็บาย ชอบตรงที่หมอนนี่มาจานเหลือไม่โทเลยไม่รู้ที่เกยหน่วยน้อย ที่นอนกะหนุ่มรับบายชูด ไปควายห้องน้ำแล้ว ห้องน้ำกับห้องส้วมเขาแยกกันอยู่ ไม่ปักชิงกันเลยเคยที่ทำเลยก็ได้ทำราคาวางนี่ก็หาแพงไหมเพราะว่าเขาเพิ่งเปิด นี่ก็ดับผักพ่อนเตรียมตัวไว้เที่ยวต่อเช้า ว่างถึงเทเรที่ไป เป็นวัดสิรินธรวราราม นักท่องเที่ยวรู้จักในชื่อวัดเรืองแสงลายข้องโปรแกรมเราวัน มาที่นี่หัวเช้า ถ้าได้มาวันเย็นนะ ที่เขาถ่ายรูปกันสวยหรือ แต่นี่มาป่านี้ก็สวยเหมือน คนไม่มาแรง อากาศก็เป็นใจ แดดไม่ร้อน เดินขึ้นไปปลาบุญลาว ก็มีจุดชมวิว ได้แลเห็นวิว แม่น้ำโขงเลย ต้นไม้ต้นไม้ของเขาก็เกี่ยวอือ วัดควายอีสานนั้น ส่วนมาตกแต่งกับงูยานะ แต่ละวัด ไม่เหมือนกันนั่น สวยสวยเพ วัดนี้ก็เหมือน โบสถ์นี่ก็งามงามเบื้องบนเพลินเลยนี่ ดับอย่างดี ไม่หาเหยียบกันเลยต้องเดินขอบขอบ เดินกันให้ทั่วเลยทีนี้ ไปปลาลั่งลาวก็มีจุดชมวิว เรืองแสงนี่มันอยู่ตำบล ช่องเม็ก อำเภอสิรินธรรถออกมาพักก็เลยจะในเมืองนั้น แล้วก็หลังบูธของเขานั้น ศิลปะปูนปั้น รูปต้นโพ ขนาดใหญ่แล้วก็มีงูยานาควาวอยู่ สวยจาน นี่ถ้าได้มากลางคืนนะ แต่กลางวันก็สวย อากาศดีจานวันนี้ ไม่ร้อนสักนิดเดียวเดินกันบ่ายบาย พอเสร็จจากตรงนี้ก็ไป ลาดช่องเม็กชายแดน ข้ามไปฮิตหนึ่งกะลาวแล้วนี่ตรงเนี้ย นี่เราไม่มีโปรแกรมข้าม เที่ยวตามนี้แหละ เขาก็มีขายของพื้นบ้าน มีทั้งสมุนไพร กับข้าวได้มีเพ แมงพลัด หน่อตงไรก็ยัง เห็นหน่อตงถึง ยาต้มจุ่มนะ กินกับน้ำชุบ จับปลาเอาล้าวมือนั้น ผักสวนครัวขายเป็นทางก็ยัง นี่ฉันชอบไอ้นี่แล้ว ข้าวตอง แต่ที่บ้านฉันนั้นขึ้นแล้วแล ได้กินแล้วบ่เตอเนอะ นี่ถ้าโยแก่ๆนะเอาไปสักทางสองทางแล้ว นมโรงนมไรเอ็นก็ยัง ราคาก็ไม่แพง เป็นของฟ้าได้บายๆเลย นี่ก็ไปต่อกันที่สกายวอล์ก ริมเขื่อนสิรินธร มันก็เป็น จุดชมวิว ของเขื่อนทางเดินธรรมชาติ เดินรอมๆไป คนก็ไม่มา มาเที่ยงเที่ยงนี่ก้อง นี่ถ้ามาวันเย็นๆเลยคนเออานหมดเลย แต่ก็สวยพอเตอเนอแปลตาไปย่างก็แล้ว วิวน้ำสุดโลหูโลตา ลมก็พัดรุยรุย บายหรือผ่านของเขาก็ เดินง่ายแต่ว่าฉับดีนั่นแหละ ไม่โคลงเคลง เดินไปให้สุดทาง เขาก็จะมีส่วนที่เป็นผานจอก ต้องทอดเกลือเสียก่อนนั่น เดี๋ยวโลหินไปกูดของเขา ทีนี้ก็กลับเข้าในเมืองเลย ในเมืองก็ยังไล่วัดก็เลย สวยๆเพ นี่ชื่อวัดใต้ พระเจ้าองค์ตื้อ ศิลปะนี่ผสมผสาน มีหลายแขนงจาน เดินกันเพลินๆแหละ โบสถ์เขาก็สวย มาถึงวัดแล้วก็ไป กราบพระกราบเลยในโบสถ์ให้เสร็จเสียก่อน แล้วก็ค่อย ออกไปถ่ายรูปข้างนอก ศิลปะของเขาก็มีทั้งรูปปั้น ศิลาจารึก แล้วก็เป็นภาพสามมิติ ให้ได้ถ่ายรูปเล่นกัน วัดต่อไป วัดนี้ชื่อวัดป่าใหญ่ เป็นพระอารามหลวงกัน ของเขาก็เป็นไม้ทั้งหลัง ไฟชัดเลยตามในโบสถ์นี่ สวยสมฐานะพระอารามหลวง ฐานองค์ใหญ่สีทอง อยู่ในโบสถ์ไม้ขัดเมืองวับ สวยหรือ แม่ชานชอบจานได้ไม่ยกขึ้น ก็กินกันแล้วเลย เมนูแนะนำ ตำซั่ว กาหมู ส้มทรงเครื่อง กะต้มแซ่บ โดหมูอ่อน กับใบเกากายำมาม่า หมูยอ ใส่หมูสามชั้นทอดกัน แต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็เป็นก๋วยจั๊บญวน เส้นเขาเล็กๆเลื่อนๆ สดคล่องคอดี หมูยอเขาก็อร่อย หอมพริกไทย ปิดท้ายการเที่ยวอุบล กับบรรยากาศริมแม่น้ำมูล มีลาดตอนเย็นกันเหมือนถนนคนเดินบ้านเรา แต่ของกินนั้นแปลตาสักนิด ก็มาเที่ยวบ้านเพื่อนก็ต้องกินเหมือนเพื่อนเลย สิ้นภารกิจ พาแม่เที่ยวอุบล เดี๋ยวถ้าพาแม่ไปเที่ยวไหนแล้วก็มาลงให้แลกันเรื่อยๆ